สวัสดีครับ เอฟ ซี ลูกศิษย์พระโพธิสัตว์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน ที่ติดตามดูช่องนี้มาตลอด ท่านใดอยากรู้ประวัติตำนานและเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวงแบบแท้จริง ท่านต้องติดตามชมคลิปต่างๆในช่อง YouTube หลวงปู่สวงเก้าเฮงช่องนี้ แล้วท่านจะรู้ประวัติตำนานแบบแท้จริง ที่ไม่มีการปรุงแต่งเรื่องราว เพราะข้อมูลประวัติตำนานและเรื่องราวต่างๆที่ลงในคลิปของช่องนี้ ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องจริง ที่เล่ามาจากความจริง โดยที่ไม่มีการแต่งเติมเรื่องราวเพิ่มเติมแต่อย่างใด ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านได้ละสังขารไป มีผู้คนเล่าเรื่องเกี่ยวกับท่านมากมาย เรื่องจริงก็เยอะ เรื่องเท็จก็เยอะ มั่วไปหมด เมื่อคนฟังไม่เคยรู้ข้อมูล ประวัติตำนานแท้จริง ก็หลงเชื่อเรื่องเล่าตามใจคนเล่านั้น ส่วนมากจะเล่าเรื่องจริงที่มีเพียงเล็กน้อย แต่นำมาปรุงแต่งเพิ่มเติมเรื่องราว ให้คนเล่า เป็นตัวละครเอก ตัวละครสำคัญที่ได้ใกล้ชิดติดตามได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคม หรือว่าได้รับสิ่งของต่างๆจากหลวงปู่สวงตามที่เขาอยากจะเล่า เพื่อหวังผลหรือได้รับอานิสงส์จากความเชื่อความศรัทธาจากผู้คนที่รักและศรัทธาหลวงปู่สวง หรือเป็นการโหนกระแสของหลวงปู่สวงนั่นเอง หรือบางคนก็หิวแสงอยากจะเล่าเรื่องของตนออกสื่อหลายๆครั้งหลายๆรอบ เรื่องที่เล่านั้นก็มีจริงบ้างเท็จบ้างปะปนกันไป บุคคลเหล่านี้เล่าเรื่องไม่จริงบอกผู้คน ถ้าคนเหล่านี้ปั้นแต่งเรื่องเล่าบอกเพื่อนหรือว่าเพื่อนบ้านก็เพียงแค่สิบคนหรือร้อยคน แต่ถ้าบุคคลที่มีการปรุงแต่งเรื่องราว บิดเบือนเข้าข้างตนเองเล่าออกสื่อหรือช่อง YouTube ใดที่เอาเรื่องนี้มาลงในช่องของตนเอง ยิ่งช่องนั้นมีคนติดตามมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นการโกหก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนคนตามแต่ยอดชมหรือยอดผู้ติดตามช่องนั้น ทำให้ผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ได้รับชมได้รับข้อมูลผิดไปจากเรื่องจริง และเชื่อว่าเรื่องที่เล่า เท็จนั้นเป็นเรื่องจริง เรื่องก็เล่ากันมาเป็นสิบปีแล้ว อย่างเช่นตอนนี้ก็มี YouTube บางช่อง เอาเรื่องตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยมาประติดประต่อเล่าเป็นเรื่องเป็นราว โดยการเอาเรื่องหลวงปู่สวงปั้นทำนบกับเรื่องหลวงปู่สวงไปเอาปลาร้ามาจากประเทศกัมพูชามาเล่าเป็นเรื่องเดียวกัน ตำนานการปั้นทำนบที่บ้านโคกสูงนี้ ผมไปสัมภาษณ์คนอายุ เจ็ดแปดสิบ ปีก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ เป็นเพียงเรื่องเล่าตำนานที่ไม่มีบุคคลยืนยัน และมีการกล่าวอ้างถึงหลวงพ่อสายอยู่วัดตะเคียนรามซึ่งห่างกัน สี่ห้าสิบ โล โดยที่เขาไม่รู้ว่าทำนบนั้นสร้างเมื่อตอนไหนและหลวงปู่สวงไปเอาปลาร้านั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาไหน ทั้งสองสามเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย แต่นำมาเล่าเรื่องเป็นเรื่องเดียวกัน ผมกล้าพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าผมเป็นคนออกคลิปเรื่องหลวงปู่สวงไปเอาปลาร้าจากเขมร โดยมีหลวงพ่อเปลืองเป็นคนเล่าตำนานในคลิปนั้น หลวงพ่อเปลืองก็เล่าเพียงว่าได้ยินเขาเล่ามา และก็ยังหาผู้คนที่เล่าเรื่องนี้ตอนแรกๆมายืนยันไม่ได้ นี่จึงเป็นการเล่าเรื่องแบบมั่วๆ และเรื่องประเภทเล่าแบบปรุงแต่ง เพิ่มเติมเรื่องราวต่างๆเข้าไป จะมีมากที่สุดยกตัวอย่าง เรื่องจริง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เล่าไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยบอกแบบนี้ไปในคลิปก่อนๆนั้น มีคนคอมเมนต์ต่อว่าผมว่ารู้ได้ไงว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ และถามผมว่า มีพระมีเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นรุ่นนี้ห้อยคอเหมือนเขาหรือไม่ และเขานับถือหลวงปู่สวงมานาน พี่หนูตอบคอมเมนต์นั้นว่า เอ็งไปถามอาจารย์ของเอ็งว่ารู้จักพี่หนูหรือไม่ คนคนนั้นก็คอมเมนต์ตอบมาว่า พี่หนูแล้วเป็นไง นี่แสดงบ่งบอกถึงความอวดรู้และถือตนของคนคนนั้น ในเรื่องนี้ผมจะขอบอกท่านว่า การที่คุณมีเหรียญหรือพระหลวงปู่สวง รุ่นใดหรือใครสร้างก็ตาม ถือว่าเรื่องดี การจะแท้จะเทียมนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมไม่ขอก้าวล่วงตรงนี้ แต่คุณอย่าหลงตนว่า คุณมีพระหรือเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นใดแล้ว คุณจะรู้ประวัติตำนานเรื่องราวหลวงปู่สวงได้ดี ไม่ใช่เลยครับ แม้กระทั่งคนที่สร้างเหรียญที่คุณห้อยคออยู่นั้น เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องประวัติตำนานหลวงปู่สวงทั้งหมด เขาก็แค่รู้เรื่องหลวงปู่สวงในบางช่วงบางตอนที่เขาได้ใกล้ชิดหลวงปู่สวงเท่านั้น เมื่อฟัง ถึงตอนนี้อย่าเพิ่งมีอารมณ์ อย่าเพิ่งดราม่านะครับ ฟังผมดูคลิปต่อจากนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยๆคิดเหตุและผล แล้วค่อยมาคอมเมนต์ก็ยังไม่สายนะครับ ถ้าท่านรีบคอมเมนต์ตอนจบคลิปนี้เดี๋ยวท่านจะแหกโค้งหน้าแตกหมอไม่รับเย็บในคลิปต่อๆไป แล้วท่านก็จะมาใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ อย่างบางคนได้อ่านหนังสือได้ดู YouTube แล้วก็ถือว่าตนเองนั้นรู้เรื่องราวหลวงปู่สวงเป็นอย่างดีแล้ว ไปหาลุงกันหาเพื่อทดสอบ ลองภูมิกับลุงกันหาว่าจะรู้เรื่องเหมือนตนไหม และรู้เท่าตนหรือไม่ เขาถามเรื่องต่างๆกับลุงกันหา ลุงกันหาก็ตอบว่า ผมเปรียบเสมือนลูกชายคนเล็ก ผมไม่รู้เรื่องพี่ๆที่เขาเกิดก่อนผมหรอกครับ ถ้าถามผม ผมก็จะรู้เรื่องแต่ช่วงที่ผมได้อยู่กับหลวงปู่สวง ได้เดินทางกับท่านเท่านั้น เรื่องก่อนนั้นสถานที่อื่นๆผมไม่รู้หรอกครับ การที่ลุงกันหาตอบแบบนี้ทำให้คนผู้นั้นถึงกับจ๋อยไปเลย ผมขอฝากถึงผู้รู้ทุกท่าน ท่านแน่ใจหรือว่าเรื่องที่ท่านอ่านในหนังสือนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด หรือเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังมานั้นมีเรื่องจริงเท็จอยู่แค่ไหน เรื่องไปธุดงค์ในป่าสามปีนั้นจริงหรือ ถ้าเป็นเรื่องจริงเขาผู้นั้นต้องเก่งกว่าหลวงพ่อคูณ แน่ใจหรือว่าหลวงปู่ดำน้ำไปอยู่ในฟองอากาศ ว่านั่นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ที่ผมกล่าวเช่นนี้ ผมไม่ได้ต้องการหักล้าง หรือลบหลู่ หลวงปู่สวงแต่อย่างใด แต่ในตรงกันข้ามต้องการทำให้เรื่องจริงคือเรื่องจริง เรื่องไหนเท็จคือเท็จ อย่าเอาเรื่องเท็จจากคนคนเดียวโกหกคนทั้งประเทศ และเรื่องเล่าเท็จนั้นก็จะอยู่ยาวนานต่อไป ครับเรื่องเล่าแบบจริงปนเท็จนี้มีมานานแล้วตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านละสังขารไป ยี่สิบเอ็ด ปี ปีนี้ย่างเข้าปีที่ ยี่สิบสอง ที่หลวงปู่สวงละสังขารไป ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะทำภารกิจ ให้หลวงปู่สวงตามที่หลวงปู่สวงท่านเลือกผมมาก็คือภารกิจตามทวงประวัติตำนานของท่านแบบแท้จริงคืนมา เรื่องนี้ผมไม่ได้กล่าวถึงใครโดยตรงผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ผมพูดแบบรวมๆ คนเหล่านั้นมีทั้งพระทั้งเณรทั้งแม่ชี และคนที่เคยไปถ่ายรูปกับหลวงปู่สวงตอนท่านมีชีวิตอยู่ คนเหล่านี้ส่วนมากจะเล่าตามใจตัวเอง ไม่ได้เล่าตามความจริง เพราะว่าคิดว่าไม่มีใครรู้ตนจะเล่าอย่างไรก็ได้ โดยหารู้ไหมว่าหลวงปู่สวงท่านรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และท่านก็ได้ระมัดระวังเรื่องนี้ ท่านก็ได้วางหมากป้องกันเรื่องนี้ไว้ ซึ่งต่อจากนี้ไปผมจะทำคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่สวงประมาณสิบตอน ท่านผู้ใดที่ได้ดูครบทั้งสิบตอนนี้ ท่านจะรู้และสามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้ด้วยเหตุและผลว่าเรื่องนั้นจริงหรือเท็จ ด้วยตัวของท่านเอง ด้วยข้อมูลต่างๆที่ผมจะให้ความรู้ท่านในสิบตอนนี้ เพื่อเป็นข้อมูลป้องกันผู้ที่จะหลอกลวงผู้คนในต่อๆไป โดยการอ้างชื่อหลวงปู่สวงทำให้บาปกรรมนั้นย้อนไปที่หลวงปู่สวง เพราะคนที่รักศรัทธาหลวงปู่สวงได้ยินเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับหลวงปู่สวงเชื่อทั้งหมด เพราะไม่มีข้อมูลหรือความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่สวงจะมาวิเคราะห์เรื่องที่เขาเล่าเหล่านั้นได้ ซึ่งต่อจากนี้ไปถ้าท่านได้ดูคลิปท่านจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่สวงไปวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ ย้อนหลังไปได้ทุกๆเรื่อง ครับถ้าท่านชอบฟังเรื่องจริงอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อได้รู้เรื่องแท้จริงที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านโดยตรง พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ